สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาตามหาเรือสาวชุมแพนะครับผมที่หลายคนเขาบอกว่าอยู่ เป็นเรือสาวชุมแพแต่ไม่อยู่อำเภอชุมแพแต่อยู่อำเภอหนองเรือ วันนี้ผมก็เลยได้มาตามหาครับผมว่าอยู่ที่ไหนที่หมู่บ้านไหนนะครับผม วันนี้ผมก็ได้มาเจอ แล้วครับผมตามหามาก็คืออยู่บ้านโนนสะทอน ตำบลกุดกว้าง อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนี่ครับผมจะพาไปชมเรือยาวจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ที่หายหน้าหายตากันไปเลยตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่ผมจะพาเข้าไปเลยอยู่ นี่จะเป็นโรงเรียนครับผมอยู่ติดวัดครับนี่ ก็เป็นสลี่ครับผมสลี่เรือ เข้ามาครับผม จะอยู่ทางเข้าหมู่บ้านเลยครับผมจะจอดไว้ซ้ายมือ นี่คือเรือ10คนครับ เรือยาว10คน ไม่ได้ทาสีไม่ได้อะไรครับผมน่าจะเป็นเรือซ้อมหรือเปล่า แต่ว่า เอามาตากแดดไว้อย่างนี้เลยครับผม ไม่มีการเก็บ ไว้ดีๆเลย ก็น่าเสียดายครับผมเรือดีเรือดังครับผมได้จางหายไปครับผม นี่ฝั่งนู้นครับผมจะเป็นวัดแต่ตรงนี้เป็นเรือครับผม ที่เก็บเรือจะเป็นเนี่ยครับผม ติดถนนเลยครับผม นี่ครับเรือ10คนครับไม่ได้ทาสีหรือทาสีแล้วมันลอกหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม น่าเสียดายครับไม่มีอะไรครับไม่มีร่มไม่มีอะไรกลางเลยครับผม เหมือนปล่อยทิ้งว่างเลยครับผมเนี่ย โอเคงั้นเรามาต่อกันนี่ครับผมนี่โรงเรือ หลายคนอาจจะงงครับผมนี่น่าจะทำบูรณาการใหม่ด้วยครับผมโรงเรือ สร้างอย่างนี้เลยนี่ครับผมมีอยู่ ในนี้มีอยู่3ลำครับเดี๋ยวผมจะดูเลยครับนี่ช่วงท้ายเรือครับผม ห่อด้วยผ้าสแลก ห่อด้วยผ้าสแลงไว้ครับผมทั้ง3ลำเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับลำกลางนี่ครับสาวชุมแพนี่ ลำกลางครับสาวชุมแพ ลำนี้น่าจะเป็นแม่มัสซีหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปดูข้างหน้าดีกว่า พาไปดูครับ ดู ชื่อเรือเลยครับ ขอด้วยนะครับ นี่ครับเรือ อะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างใน ไม่มีชื่อครับผม นี่ ลำนี้ครับไม่มีชื่อครับใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะครับ นี่ลำนี้น่าจะเป็น เรือ30ฝีพายครับ ส่วนนี้ครับสาวชุมแพ ลำนี้เลย ได้จางหายไปครับนี่สาวชุมแพป้ายชื่อครับ ช่างสงวนสุนนภาครับ อันนี้ครับผม อีกหนึ่งลำนะครับไปดูก่อนอีกหนึ่งลำนี่เป็นเรือ โดนทิ้งขว้างไว้อะไรครับ คมสันนาวา อุ้ยลายสวยครับ ยังขังอยู่เลยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่คมสันนาวาครับ เรือนะครับอยู่นี่ครับผม นี่ก็จะมีเรือ10 คนเรือซ้อมครับเนี่ยครับผม ก็จะเอาไว้ในที่โรงเรืออย่างนี้เลย นะครับผม ครับผม คือใครถ้าใครอยากจะมา ดูแลซ่อมแซมหรืออะไรครับผมมาได้ครับที่บ้านโนนสะทอน โนนสระโอนนอหนู2ตัว สอเสือสระอะทอทหารออ่างนอหนูนะครับผมโนนสะทอน ตำบลกุดกวางอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับผมมาดูได้ครับ มีอยู่3ลำครับ4ลำ5ลำครับ เรือ10คน2ลำ และอันนี้น่าจะเป็นเรือ40หรือเปล่าครับคมสันนาวา ไม่40ก็30นะครับผมส่วนสาวชุมแพก็55ครับลำนี้ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับผมถ้าผมจะไปที่ไหนเนี่ยผม ผ่านที่ไหนบ้างนะผมจะถ้ารู้จักผมจะพาไปดูครับผมเรือยาว ชื่อดัง ครับผมแล้วก็ไม่ดัง อาจจะดังในอดีตบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นี่ผมจะตามหาเลยครับผม ถ้าผมผ่านที่ไหน เหมือนนี้ครับผมสาวชุมแพครับได้จางหายไปแล้ว หลายปี คือไม่มีคนมาสานต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับตอนนี้ สาวชุมแพเรือดีเรือดังครับในอดีต เมื่อปี50ขึ้นครับ นี่เดี๋ยวผมไป สาวชุมแพ นี่ครับตาช่างสงวนสุนนภา ก็ โรงเก็บเรือก็ค่อนข้างดีอยู่ครับผมโดนไม่โดนฝนโดนแดดอะไรเท่าไหร่ครับแต่ว่า ก็ตามกาลเวลาครับผม ก็ไม่มีการบูรณะไม่มีการซ่อมแซม ไม่มีการเก็บรักษาดีแต่ก็ ค่อนข้างพอใช้ได้ครับเก็บรักษา ครับผมใครอยากจะสานต่อสาวชุมแพหรืออยากจะทำสาวให้สวยๆเหมือนเดิมก็ มาได้ครับมาติดต่อผู้ใหญ่บ้านเลยครับผมหรือติดต่อท่านพระอาจารย์ที่วัดได้นะครับผม นี่ก็ ผมก็ ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยว ครับผมวันนี้ผมก็ได้มาเจอเรือสาวชุมแพนะครับ ใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปดูเรืออะไรเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับผม ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะได้ไปอยู่ดูที่ไหนนะครับผม วันนี้ขอ ลาไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าครับผมเรือดีเรือดังครับผม EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ